มาแล้ว ขณะนี้ แก้วชัยวงศ์เป็นตัว นำคอสไฟเป็นตัวที่สองคอนคอร์ดที่สามถัดไปเป็น ซี ไอ เอ เจ้าภูผาและมังกรวารีที่โค้งไปสามขณะนี้ แก้วชัยวงศ์เป็นตัวนำคอนคอร์ดเป็นตัวที่สองคอสไฟที่สามถัดไปเป็นมังกรวารี ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ของขับเป็นตัวนำคู่กับแก้วชัยวงศ์ขณะนี้ของขับเป็นตัวนำคู่กับแก้วชัยวงศ์ คอสไฟเป็นตัวที่สามขณะนี้ แก้วชัยวงศ์เป็นตัวนำคู่กับของคอร์ดขณะนี้ของขับเป็นตัวนำแก้วชัยวงศ์เป็นตัวที่สองคอสไฟที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หก ของคอร์ดหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดศูนย์สี่วินาที แก้วชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดสามแปดวินาทีคอสไฟหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งวินาที